ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบชิ้นส่วน เข้ากับตัวโต๊ะคอม ซึ่งตัวนี้จะเป็นแผงข้างแล้วก็อีกด้าน หนึ่งก็จะเป็น ที่ใส่ เอกสาร สำหรับเวลาทำงาน นะครับส่วนการประกอบก็ใช้ ประแจหกเหลี่ยมหรือว่าตัวหกเหลี่ยมเหมือนเดิม ครับ ขั้นตอนก็ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จ ต่อไปก็จะเป็นตัวใส่ แผ่นข้าง อีกหนึ่งด้าน นะครับซึ่งแผ่นข้างด้านนี้ก็จะถูกติดไปด้วยรางลิ้นชัก เรียบร้อยแล้ว ครับแล้วก็ การยึด อุปกรณ์ ก็ใช้เวลาไม่มากนัก ครับ ต่อมาก็จะเป็น ใส่ตัวแผ่น ยึดหลัง ซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมี ระยะ ตัวนี้จะลอย สูงขึ้นมาเพื่อให้สายไฟมันลอดออกมานะครับ จะสังเกตว่า โต๊ะตัวนี้ ตัวกั้นยึดหลังจะ มีช่องแก๊ปข้างล่าง จะไม่เหมือนกับตัวแรกที่ประกอบเมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้พิเศษก็คือจะให้สายไฟหรือว่าเป็นสายพวก คอมพิวเตอร์ สอด ลอดออกมา จากด้านหลัง นะครับตัวนี้ก็ยึดสกรู จำนวนทั้งหมด4ตัว ก็ใช้เวลา ไม่นานเช่นกัน ครับตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปด้านหน้าเราจะใส่รางคีย์บอร์ด